ไอ้เหี้ยไม่ไหวเดี๋ยวกูเอาน้ำมาแดกปั๊บโอ้ย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม rik นะผมวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปกินนะครับซึ่งไม่เคยทำมาก่อนใน channel เลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาประเดิมด้วยตัวนี้เลยฮะเฮียผิดด้านผิดด้านนะครับผมซึ่งเป็นมาม่าเผ็ดบะหมี่เผ็ดราเมงเผ็ดนะผมแล้วแต่จะเรียกกันแต่ว่าชื่อจริงๆมันชื่อว่าซัมยัง Hot Chicken Stew ราเมงนะครับซึ่งนี้รู้สึกจะเป็นรสเผ็ดด้วยนะครับไม่น่าจะใช่รสสตรอเบอรี่นะครับแดงขนาดนี้นะผมซึ่งผมมีอยู่สองรสนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่รสเผ็ดนะครับอ่านี่ก็เก็บไปนะครับอาจจะมีคลิปแยกออกมานะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันว่าทำต่อเหอะอะไรประมาณนี้นะครับไม่งั้นกูแดกเองเลย
แดกเองเลย
ไม่ทงไม่ถ่ายคลิปแม่งแล้วนะฮะโอเคซึ่ง จริงๆผมอยากจะทำนานมากแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำนะครับไม่รู้ว่าจะซื้อมันได้ที่ไหนนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยร้านค้าในมอเนี่ยเขาขายเออก็เลยอยากจะลองมาทำดูนะครับซองหนึ่งนี่ราคาไม่ใช่เล่นๆเลยนะผมซองหนึ่งนี่เท่ากับมาม่ากี่ห่อนะครับโอ้โหนี่ค่อนข้างที่จะแพงเอาเรื่องอยู่เลยนะครับผมโอเคซึ่งเราจะมาเริ่มกันเลยฮะขั้นแรกนะครับผมแล้วก็จะเอ่อเอาใส่ปิ่นโตน้อยน่ารักของผมนี่แหละนะครับเดี๋ยวดูก่อน โหแม่งห้าร้อยสี่สิบแคลอรี่นะครับ มื้อโตมื้อหนึ่งเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะฮะเส้นแม่งโคตรใหญ่เป็นวงกลมด้วยนี่จะใส่ปิ่นโตกูได้ไหมเนี่ย เอาโหพอดีเด้ เครื่องปรุงเครื่องปรุงเนี่ยเราจะปรุงทีหลังนะครับเพราะว่าเราจะกินแบบแห้งนั่นเองเดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำแป๊บหนึ่งฮะ ใส่น้ำร้อนลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆดูเส้นสิฮะโอ้โหเส้นแม่งโคตรใหญ่เหมือนหนอนเลยนะผมโอเคแล้วก็จะทำการปิดฝานะครับแล้วก็ต้มไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับแล้วผมก็จะเทน้ำออกนั่นเองเพราะว่าเราจะกินแบบแห้งนะครับอ่ามันจะได้เผ็ดๆกันไปเลยทีเดียวนะโอเคเดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนที่ผมเทน้ำออกแล้วละกันฮะ ทะแดมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาน้ำออกหมดแล้วนะครับโหดูเส้นฮะอย่างกับเขาเรียกอะไรเหมือนไข่คนเลยนะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะเข้าสู่การปรุงกันแล้วนะครับผมแล้วเราก็จะมาสนุกกันนั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะ
โหยเฮียดูซองเครื่องปรุงแม่งดิ โคตรใหญ่อย่างกับถุงเลือด แดงจนดำใส่หมดครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับที่ผมเลียไปเมื่อกี้เนี่ย
แค่นั้นก็เผ็ดแล้วนะครับ
ได้เวลา คลุกเคล้านะครับให้เข้ากันนะครับผม สุดยอด โอเคเรามีส่วนตกแต่งนิดหน่อยนะครับ <laughs> ก็คือลูกชิ้นนั่นเองจริงไม่มีก็ได้นะครับผมอยากจะแดกก็แดกเลยแต่ว่าอันนี้มีลูกชิ้นมีไข่ต้มนะครับ เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหดูสิฮะแม่งอย่างกันสปาเกตตี้
มาเริ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงพัดลมจะเข้าบอกว่าวะแป๊บแป๊บไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูลืมปิดพัดลม เดี๋ยวน้ำเฮ้ยไม่น้ำไม่เอา ผมจะไม่กินน้ำครับเพื่อนๆกูจะยัดให้หมดอ่ะ อ่ะกูแดกลูกชิ้นด้วย โอ้ย อ๋อ ชิบหายแล้วเหี้ยกูสะอึก <laughs> เฮ้ยไม่เท่าไหร่นะใช่ไหมมันมันก็เผ็ดนะ แต่มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม ไข่น้อยสวัสดี
ไอ้เหี้ยเริ่มเผ็ดละ
ไอ้เหี้ยมันเริ่มเผ็ดจริงไรสัตว์
น้ำตาแม่งเริ่มไหลแล้วครับ
กูอยากลูกชิ้นแล้วไอ้เหี้ยกูไม่กินมาม่าไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรเผ็ดเลยสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยไม่ไหว เดี๋ยวกูเอาน้ำมาแดกปั๊บผมจะไม่กินน้ำครับ ผมจะไม่กินน้ำ ไอ้แรกๆมันจะไม่เผ็ดครับแต่พอแดกมาเท่านั้นแหละมึงเผ็ดเลย ที่ไม่พูดมาก ไอ้เหี้ยน้ำมูกไหลแบบ ที่ไม่พูดมากไม่ใช่อะไรครับหิว จะว่าไปนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับนะโหแต่เผ็ดมากนะครับยอมรับเลย
ผมจะไม่กินน้ำครับ
กูพ่นไฟได้กูพ่นไปแล้วเนี่ยจริง เฮ้ยน้ำตาไหลสัตว์ เฮียแม่งยังไม่หายเผ็ดเลย คือตอนนี้นี่ยังเผ็ดอยู่เลยนะ โอเคกูเริ่มดีขึ้นละ นะฮะก็จบแล้วนะครับก็สำหรับการกินอ่าเขาเรียกอะไรนะอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งมือสั่นอ่านไม่ออกซัมยัง Hot Chicken Stew ราเมงนะครับรสเผ็ดนะครับผมสำหรับวันนี้ ถ้าใครอยากให้มีเจ้านี่ต่อนะครับ คอมเมนต์มาด้านล่าง ถ้าไม่เมนกูรีบแดกแล้วนะครับผมนะ โอเคก็ บอกเลยว่าเผ็ดจริงฮะ แต่ก็อร่อยมากนะครับผมซึ่ง แต่ด้วยราคาแล้วเนี่ย อาจจะไม่ได้ซื้อมากินบ่อยๆนะ <laughs> คือมันติดปากมากแต่ว่ามันไม่ใช่เผ็ดอย่างเดียวนะครับผมมันจะมีแบบความแบบ คือมันมีความกลมกล่อมของเส้นด้วยนะครับ เส้นนี้ค่อนข้างจะเหนียวนุ่มมากนะครับผมนี่นึกว่าไม่ได้กินแบบพวกบะหมี่เลยนะครับผมแบบเหมือนกินแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ จริงๆมันคือราเมงนั่นแหละ <coughs> อ๋อโอเคนะครับผมตั้งสติก่อนสตาร์ทนะฮะรสชาติมันก็ค่อนข้างที่จะอร่อยนะครับผมไม่ได้เผ็ดซะอย่างเดียวนะครับก็ถือว่ามีรสชาติที่ค่อนข้างที่จะกลมกล่อมนะครับก็ใครที่สนใจลองไปหาซื้อมากินได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาตัวกันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ผมจะไม่กินน้ำครับ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under